ถ้าเราเปลี่ยนจุดยืน เปลี่ยนมุมมอง เราจะเห็นสิ่งที่แตกต่าง สิ่งที่ เราเห็นจะไม่เหมือนเดิม บางครั้งมีข้อถกเถียงระหว่างคน ที่เกี่ยวพันกันเช่นคนในครอบครัว บางครั้งก็หาข้อยุติยาก ถ้าเรายังใช้จุดที่เราเป็นอยู่ในการคิดในการตัดสินใจ คุณครูคนหนึ่งให้แบบทดสอบให้เด็กเขียนจดหมาย ขอคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่หอนอก เด็กเมื่อได้โจทย์นี้มาก็นึกสนุก ทุกคนเขียนเหตุเป็นเพจเป็นผลสารพัดเพื่อให้สามารถขอพ่อแม่ไปอยู่หอนอกให้ได้ ต่อมาเมื่อเขียนจดหมายเสร็จ คุณครูก็ให้จดใหม่ ให้เธอเป็นพ่อแม่บ้าง จะทำยังไงเมื่อลูกขอไปอยู่หอนอก ให้อธิบายเหตุผลให้ลูกยอมรับให้ได้ เด็กๆก็เขียนคำตอบ ที่คุณครูตั้งโจทย์ใหม่ให้ ทุกคนก็หาเหตุผลสารพัดถึงข้อเสียของการอยู่หอนอก สุดท้ายคุณครูก็ให้เด็กๆเอาจดหมายทั้งสองฉบับมาอ่าน มาทำความเข้าใจ แล้วก็เรียนรู้มัน เด็กก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วการอยู่หอนอกมีผลเสียบางอย่างที่เกิดขึ้นได้มาก เขาก็จะเข้าใจมุมมองของพ่อแม่ได้มากขึ้น บางครั้งถ้าเราไม่เปลี่ยนจุดยืน ไม่เปลี่ยนมุมมองนี่ เราจะเห็นโทษของสิ่งต่างๆ ได้น้อย ตรงข้ามถ้าเราเปลี่ยนจุดยืนมุมมองของเรา เราเห็นสิ่งต่างๆที่แตกต่างจากเดิม เห็นและเข้าใจสิ่งนั้นได้มากขึ้น ดังนั้นถ้าเรารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราจะเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น